ยังไงให้ได้เปรียบมาดูคลิปนี้ยังไงก็ไม่เสียสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับสายสีไฮโลไฮเทควันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฝาจอนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับอาเดี๋ยวเรามาดูฮะ,ะเอาจอมาดูเลยว่าความชัดจะขนาดไหนดูได้เกิน จประมาณนี้นะครับฝาโอเคครับผมก็รีวิวข้างต้นให้เรียบร้อยแล้วครับซึ่งฝาจอร้านผมนะครับแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคือฝาจอร้านผมชาร์จไว้เอาไปโรงงานนี่เราสามารถอยู่ได้ประมาณ20ชั่วโมงแล้วดูได้10มิตรถึง15มิตรซึ่งธรรมชาติของฝาจอนี้ดูได้ระยะวงนะครับ,รบแต่ ของทางร้านเราดูได้1ิบมิตรถึงสิบห้ามิตรแล้วควมชัดร้านเปอร์เซ็นต์ไม่เหล็กจับไม่ติดดูนะครับไม่เหล็กจับครับไม่ติดนะครับไม่ติดหลังนิ่มจับไม่ติดหลังนิ่มนะครับหลังนิ่มนะครับ่บซึ่งฝาจอรุ่นเก่าเวลาเราเลิกเล่นเราต้องเอานี่เราไม่เหล็กติดไว้นะครับแปะบันถึงังไม่หมดแต่รุ่นใหม่นี้เราไม่ต้องใช้ครับ <Wie S 1> ของเราไม,ม่มีเลยครับ <จะ S 2> เวลาเลิกเล่นใช้ไหนฝาเวลาเลิกเล่น à, เราก็หง,า,า,ยงา,ายฝาไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับหายฝาไปครับชุดก็มีแค่นี้นะครับชุดมีสามชิ้นนี่ครับสนใจก็ทักมาเลยนะครับสายสี่ให้ลงให้เด็กครับ